สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 28 สิงหาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีอาหารเป็นพิษที่เขตจูเป่ยเมืองซินจูนะคะ เนื่องจากสัปดาห์ก่อนมีประชาชนไปซื้อขนมปังเวียดนามจากร้านแห่งหนึ่ง โดยหลังรับประทานไปแล้วเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสีย ซึ่งจนถึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ได้รับรายงานผู้ป่วยแล้ว 43 ราย กองอนามัยเมืองซินจูจึงสั่งให้ร้านดังกล่าวหยุดกิจการชั่วคราว รถเข็นถูกผ้าคลุมไว้ประตูเหล็กถูกดึงลงมาเพื่อปิดร้านชั่วคราว ร้านที่เขตจูเป่ยเมืองซินจูแห่งนี้ขายขนมปังเวียดนาม ซึ่งตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีประชาชนที่รับประทานไปแล้วปรากฏอาการคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสีย จนถึงวันที่ 27 สิงหาคม มีรายงานจำนวนผู้ป่วยแล้ว 43 ราย ในจำนวนนี้มี 15 รายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกองอนามัยได้ดำเนินการสอบสวนและเก็บส่วนผสมอาทิหมูยอและเนยไปตรวจสอบด้วย นอกจากนี้ยังเก็บตัวอย่างจากผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสีย 8 รายไปส่งตรวจสอบ ดังนั้นสาเหตุจะมาจากอาหารเป็นพิษหรือไม่ เร็วสุด 2 สัปดาห์จึงทราบผลการตรวจสอบ วันนี้กลุ่ม NGO ด้านสิทธิมนุษยชนถือโอกาสที่กระทรวงมหาดไทยไต้หวันจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการระดับนานาชาติว่าด้วยการป้องกันการค้ามนุษย์ไปทำการประท้วงในสถานที่ดังกล่าวนะคะโดยเรียกร้องให้รัฐบาลใส่ใจถึงความสำคัญด้านสิทธิมนุษยชนของแรงงานประมงต่างชาติ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยไต้หวันก็ได้ออกมาโต้กลับว่าไม่ได้มองข้ามปัญหาของแรงงานประมงต่างชาติ
终止强迫劳动。
เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม กลุ่ม NGO ด้านสิทธิมนุษยชน จึงถือโอกาสที่กระทรวงมหาดไทยไต้หวัน จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการระดับนานาชาติ ว่าด้วยการป้องกันการค้ามนุษย์ ไปประท้วงกลางที่ประชุม โจมตีการประชุมเชิงปฏิบัติการที่เน้นเฉพาะประเด็นมิจฉาชีพต้มตุ๋น การค้าอวัยวะมนุษย์ แต่ไม่ได้กล่าวถึงประเด็นสิทธิมนุษยชนของชาวประมงต่างชาติ
台湾远洋渔工的议题，台湾最重要的强迫劳动、劳力剥削的问题，我们民间已经非常的愤怒。
强害了这些渔工的人权，他们干了这么多坏事之后，每一年都要来做一个这个普渡拜拜。
กระทรวงมหาดไทยได้เชิญตัวแทนจากหลายประเทศ เช่น สหราชอาณาจักร Indonesia และประเทศอื่น ๆ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับนโยบายแรงงานข้ามชาติ พร้อมทั้งเน้นย้ำว่าจะไม่มีวันละเลยปัญหาการถูกขูดรีดของแรงงานประมงต่างชาติ
那我们做很多的努力，那包括我们鼓励这个远洋渔业者，那么在船上来架设 WiFi。
กระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำว่าเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปีนี้ โดยจะขยายการปราบปรามการค้ามนุษย์ประเภทต่างๆ และเพิ่มโทษตามกฎหมาย หวังว่าจะป้องกันการค้ามนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะนครเกาสงมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กว่า 60,000 คน เทศบาลจึงได้จัดหลักสูตรฝึกอบรมทักษะที่หลากหลาย เพื่อบ่มเพาะผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ให้พวกเขาได้มีอิสระทางการเงินมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างบริการทำความสะอาดของสหภาพแรงงานสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ที่จะทำเป็นงานประจำหรืองานพาร์ทไทม์ก็ได้ อีกทั้งยังเชิญผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประสบความสำเร็จจากการเปิดร้านขายน้ำผลไม้มาร่วมให้คำแนะนำด้วย
บริการทำความสะอาดของสหกรณ์แรงงานสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่จัดตั้งมา 5 ปีแล้ว พนักงานเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่แบบพาร์ทไทม์เลือกเวลาได้ และแบบเต็มเวลา เพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถดูแลครอบครัวและพึ่งพาตนเองได้
从他们是没有收入或是收入很低，到现在他们也可以稳定他们自己的生活。
当然的话，就现在的话，就你比较时间比较弹性的。
นอกจากนี้ยังมีคลาสเย็บผ้าฝึกฝนให้มีทักษะการตัดเย็บ มีหลายคนพัฒนาออกแบบเย็บสิ่งต่างๆ จนได้รับรางวัล และยังได้ออเดอร์สั่งซื้อจากบริษัทอีกด้วย
我既有学习，然后又有一些可以接案，其实对我来说，我会觉得我学到的东西是有用的。
他其实在兼顾着，收入来源少，可是又要照顾孩子，这样子两头烧的角色上是非常焦虑跟焦急的。
ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จำนวนมากหวังว่าจะมีอิสระทางการเงิน แต่ด้วยความจำเป็นที่ต้องดูแลครอบครัว สำนักสังคมสงเคราะห์ให้คำแนะนำแก่คู่สมรสต่างชาติจัดตั้งสหกรณ์ ทำให้สามารถใช้เวลาได้อย่างยืดหยุ่น หลังจากที่ได้รับการฝึกอบรมก็เปิดร้าน ปัจจุบันมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ 37 คนกลายเป็นเจ้าของร้าน เทศบาลนครเกาสงระบุว่าจะจัดกิจกรรมตลาดนัด และหลักสูตรการฝึกอาชีพ เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้
รายชื่อร้านอาหารของมิชลินไกด์ไต้หวัน 2024 ออกมาแล้วนะคะ มี 49 ร้านอาหารที่ได้รับการติดดาวมิชลิน ในจำนวนนี้มี 3 ร้านที่ได้มิชลิน 3 ดาว เช่นเดียวกับปีที่แล้วค่ะ ขณะที่มี 41 ร้านนะคะ ได้มิชลิน 1 ดาว ในจำนวนนี้ค่ะมี 10 ร้านเป็นร้านใหม่ที่เพิ่งติดอันดับครั้งแรก ขณะที่นครไทหนานครั้งนี้ก็ยังไม่มีร้านอาหารที่ได้รับการติดดาวจากมิชลิน
หมูแดงมันเงาคัดสรรพิเศษจากเชฟ ขนมผักกาดผิวมันวาวเป็นขนมที่ลูกค้านิยม ดูภายนอกธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ผสมผสานทั้งอาหารจีนดั้งเดิมและอาหารกวางตุ้งสมัยใหม่ ภัตตาคารจีนอีกงจงเลอพาเลส ได้รับรางวัลมิชลิน 3 ดาวในไต้หวันเป็นปีที่ 7 ติดต่อกัน ปีนี้มิชลินไกด์ไต้หวันติดดาวมิชลินร้านอาหารในไต้หวันทั้งหมด 49 แห่ง ในปีนี้มีร้านอาหาร 49 แห่งได้รางวัลมิชลิน มีร้านอาหาร 37 แห่งในกรุงไทเป 9 แห่งในนครไถจง และ 3 แห่งในนครเกาสง ถึงแม้ว่าในนครไถหนานจะยังไม่มีร้านอาหารได้รางวัลมิชลินก็ตาม แต่มีมิชลินไกด์ 31 แห่งในไถหนานได้รับเลือกให้เป็นบิบกูมอง ผู้อำนวยการฝ่ายจัดทำคู่มือมิชลินไกด์ยังกล่าวเป็นพิเศษว่าอาหารทานเล่นทางภาคใต้มีความโดดเด่นและหลากหลาย
Particularly in Tainan and Kaohsiung, We see a variety of Taiwan's small eats, showcasing traditional techniques and recipes passed down through generations.
นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังยืนยันว่าปีหน้าจะมีการเพิ่มเมืองอีก2แห่งในการคัดเลือกจัดอันดับมิชลิน แต่คณะกรรมการมิชลินจะเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งจะช่วยให้เมืองอื่นๆในไต้หวันเป็นที่รู้จัก ซึ่งในอดีตนานาชาติรู้จักเพียงเมืองไทเป จึงอยากให้นักท่องเที่ยวรู้จักเมืองอื่นๆในไต้หวันเพิ่มมากขึ้น
คุณผู้ชมคะนครไถหนันห้ามทำประมงบริเวณท่าเรืออันผิงคลองขนส่งและช่องทางเดินเรือนะคะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนทอดแหจับปลาบริเวณจุดชมวิวริมคลองซึ่งกรณีนี้ค่ะกรมเจ้าท่านครไถหนันก็ออกมาเผยว่าหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับสูงสุด 300,000 เหรียญไต้หวันและจะเพิ่มการตรวจสอบให้เข้มงวดยิ่งขึ้น ชายรายหนึ่งฉวยโอกาสในช่วงกลางคืนที่ไม่มีผู้คนทอดแหจับปลาบริเวณคลองขนส่งที่นครไถหนันซึ่งเมื่อเก็บแหขึ้นมาก็จับปลาได้หลายตัวพฤติกรรมเช่นนี้ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเมื่อ 7 ปีก่อนกรมเจ้าท่านครไถหนันได้ติดประกาศห้ามทำประมงบริเวณท่าเรืออันผิง
我们目前就是针对于107 年有设置一个安平渔港、
คลองขนส่งและช่องทางเดินเรือซึ่งรวมถึงกิจกรรมตกปลาด้วย
安平商港的支航域的部分就是我们运河和
โดยตามกฎหมายผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับสูงสุด 300,000 เหรียญไต้หวัน
支航道的水域，这个都。
สำหรับกรณีนี้กรมเจ้าท่าจะต้องตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งซึ่งจากนี้จะเพิ่มการประชาสัมพันธ์และตรวจสอบให้เข้มงวดมากขึ้นพร้อมเตือนประชาชนอย่าจับปลาอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายเด็ดขาด พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ